ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ 2023 สนิทกันสุดๆโรนัลโดทาบโอตาวิโอร่วมก๊วนที่อัลนาเซอร์ อาโบลาสื่อของโปรตุเกสระบุคริสเตียโนโรนัลโดติดต่อหาโอตาวิโอดาวเตะของปอร์โตเพื่อเกลี้ยกล่อมให้เขาย้ายมาเล่นด้วยกันที่อัลนาเซอร์โดยทั้งคู่สนิทกันสุดๆคริสเตียโนโรนัลโดดาวเตะคนดังของอัลนาเซอร์ทีมในลีกสูงสุดประเทศซาอุดิอาระเบียโทรศัพท์ไปหาโอตาวิโอกองกลางของ FC ปอร์โตเพื่อทาบทามมาอีกฝ่ายมาร่วมงานกับเขาตามการรายงานจากอาโบลาสื่อของประเทศโปรตุเกสโรนัลโดย้ายมาอยู่กับอัลนาเซอร์ในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแม้ในฤดูกาล 2022-2023 ทีมของดาวเตะชาวโปรตุเกสกลับมีผลงานน่าผิดหวังด้วยการไม่มีแชมป์ติดมือเลยอย่างเช่นการได้อันดับ 2 ในลีกเป็นต้นทั้งนี้โอตาวิโอมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับโรนัลโดโดยเขาถึงขั้นเคยออกมาปฏิเสธข่าวลือที่ว่าโรนัลโดขู่ที่จะบอกลาทีมชาติโปรตุเกสระหว่างทำศึกเวิลด์คัพ 2022 ด้วยตัวเองและระบุว่าทีมมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันภายใต้การนำทีมของโรนัลโดด้วยสำหรับโอตาวิโอนั้นโผล่มามีข่าวกับอัลนาเซอร์ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาโดยปัจจุบันเขามีค่าฉีกสัญญากับปอร์โตอยู่ที่ 31 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,395 ล้านบาทแต่มีเงื่อนไขว่าหลังผ่านวันที่ 15 กรกฎาคมนี้ไปจะเพิ่มขึ้นเป็น 47 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,115 ล้านบาทซึ่งเป็นที่ใช้คำว่าอัลนาเซอร์ยื่นสัญญาให้แข้งวัย 28 ปีพิจารณาแล้วโดยเสนอจะให้ค่าเหนื่อยเขา 12 ล้านปอนด์หรือประมาณ 540 ล้านบาทต่อฤดูกาล จะเอาให้ได้ลิเวอร์พูลเพิ่มเงินยื่นข้อเสนอรอบ 2 ลุ้นปิดดีลลับเสริมทัพรายที่ 3 คนนี้ลิเวอร์พูลเอาจริงเพิ่มเงินยื่นข้อเสนอรอบ 2 แล้วหวังจะปิดดีลลับมาเสริมทัพเป็นรายที่ 3 ในช่วงซัมเมอร์นี้ให้ได้โดยรายงานข่าวระบุว่าลิเวอร์พูลทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมยื่นข้อเสนอรอบ 2 ให้กับโตริโนสโมสรในศึกกาโชซิลาเตลี่เพื่อคว้าตัวแปชูสประกันหลังชาวเนเธอร์แลนด์มาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้โดยหวังปิดดีลให้ทันก่อนเริ่มเตรียมทีมปรีซีซั่นเพื่อเตรียมสู้ศึกฤดูกาลใหม่ตามการรายงานจากตูโต้สปอร์ตสื่อกีฬาของอิตาลีแม้ว่าลิเวอร์พูลจะมุ่งเน้นการซื้อผู้เล่นแดนกลางในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้โดยคว้ามาแล้ว2รายคืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับโดมินิกโซบอสไลแต่ก็ยังมีข่าวว่าต้องการเสริมแนวรับออกมาเป็นระยะซึ่งก่อนหน้านี้ก็โดนโตริโนปัดข้อเสนอรอบแรกในการลุ้นคว้าตัวแปชูสที่ 30 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,320 ล้านบาทมาแล้วแต่ล่าสุดแหล่งข่าวระบุว่าลิเวอร์พูลพร้อมเพิ่มข้อเสนอครั้งที่ 2 ให้เป็น 40 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,760 ล้านบาทซึ่งถือว่าใกล้เคียงกับตัวเลขที่โตริโนตั้งไว้ที่ 43 ล้านปอนด์หรือประมาณ 892 ล้านบาท แม้ว่าแปชูสจะตกเป็นเป้าหมายของนาโปลีทีมร่วมศึกกาโชซิลาเตลี่เช่นกัน แต่รายงานระบุว่าหงแดงคือทีมที่มีความจริงจังในการลุ้นคว้าตัวมากที่สุดสำหรับแปชูสเพิ่งย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาอยู่กับโตริโนได้เพียงหนึ่งฤดูกาลเท่านั้น แต่แจ้งเกิดทันทีด้วยการยึดตำแหน่งตัวจริงของทัพกระทิงหินในซีซั่นที่ผ่านมา ลงเตะไปทั้งสิ้น 33 นัดทำไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์พาทีมจบอันดับ 10 กัลโช่เซเรียอาอิตาลีและเข้ารอบ 8 ทีมในศึกโคปาอิตาเลียด้วย รู้จักกันดีพอชขอบอร์ดเชลซีเซ็นแข้งที่โลกลืมอย่างเดเล่อัลลี ซันสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษรายงานว่ามาริซิโอ โปเชติโนกุนซือป้ายแดงของสิงห์ตัวน้ำเงินครามเชลซีมีแผนจะสัญญากับเดเล่อัลลีมิดฟิลด์ของเอฟเวอร์ตันในช่วงซัมเมอร์นี้เดเล่อัลลีเพิ่งจะผ่านซีซั่นที่ยากลำบากกับเอฟเวอร์ตันจากการที่เขาไม่ใช่ตัวหลักของทีมและถูกส่งไปให้กับเบซิกตัสทีมในลีกตุรกีใช้งานเป็นเวลาครึ่งปีแต่ไม่ประสบความสำเร็จเช่นกันและถูกส่งกลับมาให้ทีมในเวลานี้ซึ่งล่าสุดมีรายงานว่าโปเชติโนต้องการจะได้แข้งรายนี้มาเป็นกำลังสำคัญของทีมในฤดูกาลใหม่และอดีตที่เคยร่วมงานกันที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์จะช่วยให้อัลลีกลับมาเก่งขึ้นได้หรือไม่สำหรับผลงานของเดเลอัลลีในซีซั่นที่ผ่านมาลงเล่นแค่ 17 นัดทำไป 3 ประตู ปัจจุบันมีค่าตัวที่ได้รับจากการประเมินจากทรานเฟอร์มาร์เก็ตอยู่ที่ 8 ล้านยูโรหรือประมาณ 308 ล้านบาท ซึ่งหล่นวูบจากหลายปีก่อนที่มีค่าตัวสูงถึง 100 ล้านยูโรหรือประมาณ 3,800 ล้านบาทเลยทีเดียว ฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ